ของกินมากมายหลากหลาย
โอ้โห
ใส่แซกมานะครับ
แมงกะพรุนก็มีไม่กินเลยเนาะ
เดี๋ยวมาแวะนะ
อันละ
ครับจัดไป
อบร้อนๆเลยนะ
กุ้งฝอยทอด
ขอบคุณ
เนื้อตุ๋นเนาะครับอันนี้หางหมูกรอบ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับมากับคุณนกเอี้ยงอีกแล้วตอนนี้เรามากันที่ไหนครับ
ถนนคนเดินอำเภอแม่สายเจ้าวันเสาร์ทุกวันเสาร์นะ
อ๋อครับ
แถวแถววัดพรหมวิหารเจ้าไปที่ปักหมุดมาถึงนะคะ
ครับ อ๋อ
ของกินเยอะมากไปที่มาแอลแม่สายทั้งทีต้องมาตะลุยกินแถมแล้วเจ้าไปที่ยามเย็นนะ
ได้เลยครับไป
เราจะเน้นโซนของกินนะแต่มันมีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายขายนะ
ครับ
ไป พาชมพาชม
อ่ะ พากันมาเดินชมครับเริ่มมามี
ใช่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เที่ยวเหรอคะ
ขอบคุณมากครับ
คนแม่สายค่ะ
อยู่เชียงแสน
อ๋อมาแอลไก่เนาะ
ชื่อของขอบคุณมากครับโอ้เคยดูแล้วด้วยครับดีใจ
จ้าขอบคุณ อันนี้ไก่แดงไก่แดง้
โอ
กำลังย่าง
ไก่แดงครับ
ซุปกันเนาะ
อ๋อครับอยู่นะครับ
อ๋อนั่นไง
อ๋อนู่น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 ครับ
ย่างตอนนี้ขายปุ้น
หอมๆเลยนะครับ ของกินมากมายหลากหลาย
โอ้โห
ไก่แดง ไส้แดงเนาะ ไส้ไก่ ตับก็มีนะครับคนนี้ครับ
10 บาท 10 บาทค่ะ
ไม้ละ10 บาทเนาะสาวน้อยขายเนาะ
10 บาท10 บาท
ครับ
ไส้หลากหลายขนมต้มน่ากินนะ
เมี่ยงคำ 30
20 บาทเจ้า
20 บาทกะเจ้าโอ้นี่
สวัสดสวัสด
ทุกอย่างเลยเจ้า20 บาท
20 บาทโอ้อันนี้ก็ซาวกะ
เจ้า
ได้น่าขนาด
แก
ขนมต้มขยะ
ครับ
มีซอสไส้แต่เนอร์ไปทิปเนอร์
<laughs>
20 บาทเท่านั้นขอบคุณค่ะ
ได้แล้วครับ อ่ะ
ได้แล้วของหวาน
ค่อยๆเดินลอดดูนะครับนะ
ของเปรี้ยวก็มี
ตะลิงปิงใช่ไหม
เจ้า
10 บาทตะลิมปิง
10 บาทนี่แก้แบบง่วงนอนได้เลยช่วงกลางวันนะ
ของส้ม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
เห็นน่ากินเลยอ่ะ โอ้ผลไม้ก็มีเจ้านี่สายสุขภาพ ซื้อผลไม้ได้20 บาท20 บาทเอาก็ฝรั่งแก้เลี่ยนไหม
ฝรั่งไร้เม็ดจ้า
แล้วแต่คนนี้ครับ
อันนี้แบนพันนี่กะเจ้า
อันนี้ครับไร้เม็ด
ไล่เม็ดเนาะโบะเรียบร้อย
ไม่มีเม็ดเลย เม็ดไม่มี
ไรเม็ดไรเม็ด
เอาแบบถุง20 บาทโอ้แบบนี้อันไหนหวาน
ได้อะโวคาโดนะครับครับ
คนละแบบ
คนละแบบ
เอาแบบจิ้มบวยเนาะ อันใดก็ได้โบะให้เรียบร้อย
ได้แล้วผลไม้นะครับ
ยำยำยำสาวงาม สายแซบสายแซบ
โอ้สายแซ่บก็มานะครับ
แมงกะพรุนก็มี
สองอย่างบอก อ๋อโอเคจ้ะ
หมูยอก็ม
น้ำยำปลาร้าบอก
ี โอ้โซนอีสานเนาะ
ครับ ซูชิเนี่ย
ร้านนี่ผมกินปลาร้าบ่แม่น
ซูชิก็มีนะจ๊ะ โอ้ขนมจีน
ขนมจีน 5น้ำนะครับ
ขนมเส้น
มีอะไรเอ่ยแกงเผ็ด
แกงเผ็ด เขียวหวานก็น่ากินเนาะ
แกงป่าเขียวหวานเนาะน้ำเงี้ยวน้ำยานะครับ
เอาไว้กินเนาะตอนก็คือ น่ากินขนาด บืดเนียงมาเลย
ครับ เนาะ
ไปจ่าได้รถนะ
ผมสนใจ
เอาปะ
ได้หมดนะ
กินกรอบ
ขนมครกไข่นกกระทานะครับ
โอ้เลิกมาแต่เร็วขนม ข้าวมันปิ้งหอม ปิ้งฮ้อนๆสวัสดีจ้
เผือกมัน 5 บาท
เจ้า
านี่นะ
เจ้า ข้าวมันปิ้งเจ้า
ข้าวมันปิ้ง
เจ้า
โอ้ยมีไส้อย่างพร้อมคะ
มีไส้มันแล้วก็ไส้เผือก
เอาอย่างละอันเจ้า 5 บาทจ้าโอ
เจ้า เจ้า
มันกับเผือก้เนาะ
5 บาทขายได้ยังไง
ไม่แพงราคาหลักหน่วยนะเนี่ย
ได้หลายซ้อมราคา
กินนักกับบะมด
เจ้า
มีทุกเสาร์นะแม่เนาะ
เจ้า
ทุกวันเสาร์นะคะ
อ๋อมีทุกวันเสาร์นะครับ
วันเสาร์
<laughs> ครับ
หอมจังเลย
ขายจอมราคา
5 บาทเท่านั้น
อ่ะได้แล้วนะครับ
มีตึ้งของกินเมืองของกินอีสานสปะ
ครับ
ข้าวมันปิ้งของหวานส้มตำแซ่บๆ
ส้มตำก็มีครับ
หมูสะเต๊ะคุณยายกำลังปิ้งน่ะคุณยายกำลังปิ้งจ้ะคะ
โอ้
เจ้า
โอ้
เดี๋ยวประมาณ10 นาที
10 นาทีเนาะได้กินเลยเนาะ
เดี๋ยวมาแวะเนอะ
อัลลา
ครับ
รับประกันความล้ำกะ
เจ้ารับประกันความอร่อย
มันย่างแน
รับประกันความอร่อย่นะครับ
ต้องมาเดินสัก6 โมงเกินเนาะ
เจ้าเจ้ามันเจ้าไปน้อย
เจ้า อ๋อแต่น้ำจิ้มมันสีเข้มข้นนะ
หมูสเต๊ะป้าเพียรนะครับ
ป้าเพียน8 ไม้ 50 บาทเท่านั้น
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเนาะครับ
ปูปลานิลฟูใหม่ๆครับกดได้จ้า
โอ้ยำปลาดุกฟูนะครับ
ปลาดุกกับปลานิลครับก่อนได้ครับ
ซุปปลาดุกฟู
ทำใหม่ๆกันเลยครับผม
มีให้เลือกทั้งปลาหนังปลาเกล็ดนะคะ
อันไหนดีครับผม
ครับ ชิ้นนะ
ปลาเผา ตัวใหญ่ๆเลย
ปลาเผานะครับ
เมี่ยงปลาเผา โอ้ของกินหลายได้หรอ ผลไม้นมก็มีฮะ
ช่วงตอน5 โมงเย็นนะของก็ตั้งเต็มแล้วนะครับเหลือแต่เราลูกค้ามาเดินแต่ก็ลูกค้าก็เยอะแล้วตอนนี้โอ้พิซซ่าก็น่ากินนะเนี่ย
พิซซ่า พิซซ่าไหม 25 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้
25ค่ะพี่
น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาก็เอาอันนึงก็
เอา
ไส้นะจ๊ะปูอัดไหม
เอาหน้าอะไรดีคะ
ปูอัดก็น่ากิน
หรือเอาหนัง
อันนี้ไส้อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็น double cheese ค่ะพี่
ชีสอ่ะ
อ๋อเอาชีสไหม
อะไรเอาอะไร
เอาสักอันก็ได้ครับ
เอา double cheese หนึ่ง
ครับ น่ากินครับ
ของอ้วนๆนี้แวะเลยเนาะ
<laughs>
ซื้อผลไม้นี่เดินไก่ซิ่วเนาะไม่ทิมเนาะก็ได้ค่ะ double cheese
25 บาทค่ะ
โอ้ 25 บาทเท่านั้น
25 บาทนะครับ ดูความ
ยืดยืด
ยืดของชีสนะ
ทิ้งไว้มันก็นุ่มอยู่เนาะเนาะนะ
จัดไป
อบร้อนๆเลยนะไม่ข้างนี่ ยืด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 
โอ้โหยืดแล้ว 25 บาทเท่านั้น
ชิมดูเลย ข้าว
อ่ะได้แล้วนะ
ขอบคุณเจ้าใครดีใครดีเจ้า
ครับใครดีใครดีครับ
ตับทอด
ไปเดินต่อ
ไข่พวง
พวง
ตับไข่พวง
หวาน
ต้องเต้น
โอ้กุ้งเต้นธรรมดา
โอ้ได้ตัวรวงขนาดนะ
50 พิเศษ 80นะครับ กุ้งเต้น
ของแท้เลยเนาะ ของแท้ตัวใหญ่ๆเลย
ต้มยำกุ้งโอ้โหของใหญ่ๆเลย
น้ำสมุนไพรก็มีนะเจ้า
โอ้ลาบไก่เนาะ
เจ้าลาบน้ำตกค่ะ
ครับ
กินอย่างดีนะ
โอ้ของกินก็หลากหลายเนาะโอ้สปาเกตตี้คาโบนาร่านะ
ของกินเยอะมาก
แหนมตุ้มจิ๋ว
มีหลายชนชาตินะอาหารนะ
ครับ ก็รวมเป็นศูนย์อาหารนะครับยามแรงก็
เจ้าอันไหนก็ขยากนั่น
เลิกงานเลิกเรียนมาเที่ยวเดินซื้อของกิน
กล้วยฉาบหวาน
ฉาบหวานก็มีเจ้า
หวานน้อยหน่อ
หวานน้อยแล้วก็อันนี้เย็นโต
เอาหวาน
กว่า
เอามาก สาวห้าค่ะเจ้า
อ่ะได้แล้ว
ของขบเคี้ยวก็มี
<laughs>
ขนมเปี๊ยะหมดแล้วเนาะ
ผลไม้นะครับลองกองเงาะ
โอ้นั่นเขาทำน่ากินมาก
น้ำลำไย
อ๋อ
สดค่ะรับไหมคะมีลอดช่องจ้า
ลอดช่องก็มีเนาะ
ลอดช่องสิงคโปร์จ้า
หลายอย่างกับบมดเนาะ
เราช่องแบบเข้มข้นเลยเนาะ
โอ้ ได้เนาะ
อ่ะชิมลอดช่อง
อืม
ต้มใหม่ๆเลยค่ะ
หอมควันนะเนาะห้องอารมณ์เหรอ ควันเทียนน่ะ หอม
หอมละมุนเลย
หวานน้อยไป
ครับใครดีใครดีครับ ครับ
ไก่ต้มขายเป็นตัวนะไม่ได้
โอ้ ไก่ต้มน้ำปลา
นี่เพิ่งเดินซอยแรกนะวันนี้
ครับ
เต็มไม้เต็มมือ เพิ่งเดินกันนะ
ครับ
ได้ของกินละ
อ่ะเดินมาต่อใช่ไหม
เดินต่อเดินต่อซอย ของอาหารเมืองก็มีเนอะ หลายคั่วก็มีนะ
จ้า ถูกใจแล้วไม่มีนะ
โอ้
กุ้ง
กุ้งฝอยทอด
อันไหนดีคะ
โอ้หลากหลายเลยเพื่อนๆเหลือเกิน
กบเนอะ โอ้เอามาแค่ใดค่ะกบยำ
ผัดเผ็ดเจ้า
โอ
อ๋อผัดเผ็ดกบ้
ฮะ กำลังฝนน่ะ โอ้โหเป็นชุดชุดชุดเลย 70 บาท
ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลก็มี
เรียบร้อยแล้วบาท
โอ้เนี่ย
ครับ ทอดเสร็จแล้วก็มาสับสับ ครับแล้วก็ไป ผัดเผ็ดกบนะครับ นุ่มๆ การผัดเลย
ค่ะกินถ้วยต่อถ้วยนะคะเอาเมี่ยงอะไรเนี่ย
ครับ
อย่างคะนี้ เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำค่ะ เมี่ยงคำค่ะ
ครับ
ตาบานเลยเจ้า
ไส้กรอกอีสานย่างแบบนี้เลย
โอ้โห ย่าง
เตรียมมาเยอะขนาด
ย่างถ่าน ครับ
แสดงว่าลำ โอ้ ไม่กวาดคุณแม่ขายเนี่ย
ครับ
โอ้งามขนาดเนาะ สวยมากอ่ะ
อ่ะทะลุมาแล้วจะเดินอีกซอยไหม
เดินกลับไปที่เดินไปเอารถ
ได้เลยป่ะ โอ้หมึกบดอินดี้ ครับ
ชิมดูได้
ขนมก็มี
ไม่เอาไม่เป็นไรครับ
โอ้หนาขนาดเนาะ
ชิมดูไหมครับ
เจ้า
มาเลย
ครับ
เฮ็ดถั่วดินก็มีอ้อมเป็นอย่างค่ะเก่งใจไข่กองใหญ่ตัวใดน่ะ
ชิมเลย มา มา ไม่เป็นไร
กองใหญ่อ่ะ
อันนี้70 บาทครับผม
โอ้ไข่กำนักเนาะ
มาจากต่างจังหวัดเลยแพงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ขอบคุณเจ้า
ครับเอาข้ามเลย
กรอบเหมือนในเซเว่นอ่ะ ขอบคุณค่ะ
กรอบๆเลยนะ
เต็มตุ่ม
ไก่ทรงเครื่อง
ข้าวเนาะ
<laughs>
อันนี้
โอ
ได้ดึงๆอ่ะ
้ เนื้อตุ๋นเนาะครับ
กินคนนักกันเนาะ
อันนี้ศูนย์รวมอาหารเลยนะหลากหลายเหลือเกิน อันนี้ไก่อบน้ำผึ้งนะครับ ครับ แซลมอนดอง
อาหารเมืองก็มีเนอะ
ครับ
นอกจากของกินวัยรุ่นนะของกินคนใหญ่กันมี
ของกินสุกหลากหลายเมนู นี่ หมูกรอบนะครับโอ้โห สีสันสวยงามอันนี้หางหมูกรอบ
ของมีประโยชน์ก็มี มีก็มี
มันมีสองฝั่งกันนะ
หมูย่างอ๋อแป้งนมคอหมูย่างนะครับ
เคยไปกะ เคยไปบ้านแฟนแหละ มอแฟนนอกมันอยู่สันเก็ตไง
ปะ สุดทางก็คือนู่นน่ะเครื่องเล่น
ครับ
ไข่ทรงเครื่องก็มีนะ นี่ไงข้าวซอย
ไปน้อยจ้า
ไก่ทรงเครื่องข้าวซอยปีก่อน
ซอยปี
เจ้า ไปปีก็มี
ซอยน้อยลอยน้ำก็มีนะเจ้า
ครับนี่ โอ้โหอาหารไทยนะครับ มา
กำลังเคยไปแล้วก็คือพอไปแล้วลูกค้าอยู่นั่นก็นัก
หมาลาแซ่บๆเลย
โอ้มาล่าเนาะ ย่างนี่มาล่าครับ
แซ่บแน่นอน
ใส่
บีบอ่ะปิ้งย่างหมาลา5 บาท5 บาท
บาร์บีคิวนะครับ
ถามได้นะครับกับข้าวนะครับหน่อไม้ครับ
ไส้อั่วกับข้าวไทยใหญ่นะครับโอ้
ครับกับข้าวไทยใหญ่
ปลาปิ้งอบเนาะ
หวานหวานหน่อหวานหวาน
อร่อยอร่อย
หวาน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 ครับ
ข้างบนน่ากิน เข้ามาแล้วเนาะ
อ่ะหมูพวงแดดเดียวนะครับ
พวกเกลือก็มีนะ
พวกพี่เกลือครับ พวกพริกเกลือนี่น่ากินมาก
ปลานึ่งก็มี
ปลานึ่งมะนาว
พิซซ่าพิซซ่า
อ๋อขายพิซซ่าด้วยเนาะครับ
ค่ะมีหน้าไส้กรอกกวาดค่ะ
อ๋อ ครับ อ่ะเดินเพลินเหลือเกินนะครับ
แอป
โอ้โหแอปหมูแอปอองอ
ลาบ กับเพิงที่ขายกันเมื่อเราสองกระทะของนี่ ข้าวปลาของกิน ไก่ต้มเป็ดพะโล้ก็มี
เป็ดพะโล้เนาะ
ชิมได้ค่ะอร่อยค่ะหวานเลยเจ้า
เอาผลไม้ติดรสสักหน่อยอะ
อ่ะเมี่ยงจัด
หวานค่ะชิมได้ค่ะ
ลองกอง
บ้านเฮาวัดใต้นะ
บ้านเฮาเจ้า
ของบ้านเฮากะ
เจ้าอยู่ผาหมีค่ะ
โอ้
อ๋อมาจากผาหมีนี่เอง
ออกตีผาหมีเนาะอันนี้กินได้เลยกะก็ว่ารอมัน
กินได้เลยเจ้ากินได้เลยค่ะ
เลือกได้เนาะเอาแกนย่อยๆน้อย
เลือกได้ค่ะ
โดนหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะค่ะทุเรียนก็อร่อย
งานแหละขอบคุณจ้
ขอบคุณนะคะ
ได้ลองกองแล้วนะได้ข่าวว่ามีทุเรียนด้วยเดี๋ยวไว้ว่างๆคงไปเที่ยวที่สวนนะครับ
า ได้ค่ะ
<laughs> ครับ
ไข่ส้ม
ป้าเดินต่อครับ
มาลาเป็นชุด
โอ้
ในต้มแบบน้ำ
ครับ
เกี๊ยวไหมจ๊ะเกี๊ยวประมาณนี้จ้ามาแอลกันได้นะคะถนนคนเดินแม่สายของกินเยอะมาก
ครับ
นะเจ้า
ก็มาเที่ยวกันได้นะถนนคนเดินแม่สายนะครับมีทุกๆวันเสาร์นะค้รับ
แม่แล วทุกวันเสาร์เจ้า
ครับ
หน้าวัดพรหมวิหารเลยนะ ของกินเยอะของหวานก็เยอะไป มาแอลกันได้เจ้า
ครับ
เดี๋ยวเอาน้ำพริกอ่องไปข้างอ่ะ